เอาครับทีมงานสั่ง
เรียมตรงกลางจะมีสถานแล้วเริ่มทยอยถอยออก
บอกกล่าวเจ้าที่เจ้าฐานแล้วครับ ถอยออกมาครับ มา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 
เรียมตรงสุดท้ายกับถอยลงติดความพร้อม ความสมบูรณ์ของบั้งไฟ
สั่ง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 
ขออนุญาตครับขออนุญาตครับปลอดภัยร้อยเปอร์เซ็นต์ทุกจุดทุกมองแล้ว ยิ้มแล้ว ธงแดงเริ่มท้องสีเขียวโบกสะบัด ขอให้ทีมงานสอพรพิมลบวกทรัพย์สุวรรณจงโชคดี สาม สองหนึ่งไป
ไป
ไปไปไปลูกไป
ไปโอ
เบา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 
้
ที่นี่เล
เอ
ย
อมันต้องจังเซมันต้องจังเซ
การจังหวะครับเส้นหวานเส้นแท่งจังหวะแรกเนียบมากๆเนียนหูเนียนตาเหลือเกิน ล่างไปลูกล่างไป ล่างให้สะอาดลูก ว่าไปอ้วนว่าไป
สวยงามมาจากทาง สวยงามของเพิ่น เบิ่งแต่ละยิ้มเบิ่งแต่ละยิ้มมาเด้อ ว่างละไปหางกันนะ โอ้ว่างหางแล้วครับตอนนี้ปล่อยล่อไหลล่อเวลาครับล่อเวลา หวานเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ เด้ ได้ได้ได้ลงกลางนะลงกลางนะ
กันแบบไหนครับ
เออต้องการซ้ำโอ้ครับร่องรอยของดินประสิวเผาครับ เนียน
สองร้อยสี่สิบห้าบาท
อ่าสองร้อยสี่สิบผ่านไปครับสอพันพิมลครับ
จากเข็มนาฬิกาเบา
บวก
ๆเออหมุนตามเข็มนาฬิกาเหมือนเดิมห่างจากโค้งหลักลงนิดๆพอดีเลย
พูดครับโอ้องศาสูงอยู่ครับ องศาสูงอยู่ครับ เบิ่งแต่สี่เบิ่งแต่
สองร้อยหกสิบพันไป
โอ้ยังสูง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  ยังสูงยังสูง เออ
ทิศทางการลงนะรถแห่น่ะ
รอบ รุ่นเบาอย่างเดียวเออบอกว่ารถแห่รถเอาคือเศร้าวันนี่ ตีกันบ่
ตาขาวสีต่างๆออกมานั่น
ที่ยังได้ก็เห็น
หางอยู่ขึ้นไปทางซ้ายนั่นว่าเดียวนั่น
สอพ่อพิมลครับบวกทรัพย์สุวรรณครับ
สามร้อยห้าสิบพันไป เออ
เบียดจังเลยนะสี่ตัวนะเอ้ย โอ้ยเห็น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 
เออ สามร้อยเจ็ดสิบกับพันแล้ว
โอ้ ยรุ่นอึ้ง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 
ไป สี่ร้อยนั่นขาดเกินบ่หลายนั่นขาดเกินบ่หลายนี่คุณ
หวานเจี๊ยบ
เอ้
จับตาคะนี่
ยเอาหวานเจี๊ยบบ้าง
อีกประดวนครับจะเคลื่อนเข้ามาเส้นฟ้าไอ้เท่าๆนั่นเส้นยาวนั่น
โอ้ครับโอ้เหลืออีกสูงอยู่
จะเริ่มเคลื่อนผ่านนะครับเส้นขาวเท่าทางยาวเส้นแรกเส้นที่สองครับ ฮะ
เอา โอ้อีกหลายอยู่อาจารย์อีกหลายอยู่
เข้าไปต่ำสูงครับ
อีกหลายอยู่ตัวที่ห้อนนั่น
ครึ่งทาง
พากงไม่ออกเออ
ลดระดับ
เฮ้ย
ตึง ตกเป็นที่เรียบร้อยครับสำหรับทีมงานสอพรพิมลบวกสับเจริญครับสี่ร้อยไอสับสุวรรณสี่ร้อยสิบสอง
เอ้ยมาอันดับสามเองใคร
สอพรพิมลบวกสับสุวรรณนะครับสี่ร้อยสิบสอง